สวัสดีครับวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ16เดือนอะไรครับนี่
กรกฎาคม
กรกฎาคมนะครับ เรามากับทีมงานเดิมครับอาจารย์เอกครับ
นะครับ
ระวังกอกลางครับ
ทีมงานออนทัวร์ครับ
ครับมืดครับตอนนี้
ครับผม
19 นาฬิกากี่นาทีครับเนี่ย
12 นาทีครับ
12 นาทีครับเรามากับ แขกรับเชิญครับวันนี้เอ้า ทักทายเลยอาจารย์ต๋อง
ก็ต้องได้สูงครับสวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ต๋องจะไปที่ไหนครับวันนี้ครับเรา
ไป ติดตั้งที่ อำเภอ พิบูลครับ
ที่ไหนครับไปที่ไหนครับ
จังหวัดอุบลนี่นะครับ
ไปที่ไหนครับวันนี้ไป
ไปที่ร้านกาแฟครับกาแฟ
กับกาแฟของใครครับ
ของไอ้ นักกองปราบจันนี่ครับ
น้ากองปราบ กับทีมงานอะไรครับทีมงานอะไรนะครับ
คุยเสียงสาวครับ
เสียงเศร้าเนาะ นี่ครับเราถึงที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับตอนนี้ครับกับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเหมือนเดิมครับที่เรามาค่ำนี้ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ไปแล้วอาจารย์เอกกลางวันครับที่ร้าน
โอ้จัดชุดครับวันนี้
จะชุดครับ 4-5 ชุดครับวันนี้
4-5 ชุดครับ
เยอะครับเป็นลูกค้าเยอะ
มาพร้อมกันเยอะเลยครับเลยได้มีเวลามาตอนค่ำๆครับผม
ตอนน้ำค่ำนะครับพอกลางวันนี้ไม่
ใช่ครับ
ขยับไม่ได้ครับกลางวันครับ
ขยับไม่ได้เลยครับอยู่หน้าร้านก็โอ้
สัปดาห์หน้าก็ขึ้นเหนือใช่ไหมสัปดาห์หน้าครับ
ใช่ครับ
เราไปที่ภาคเหนือสัปดาห์หน้า
ครับไปนครสวรรค์ครับ
ลูกค้าก็ รอนะครับ <laughs> ทยอยส่งครับทยอยส่ง
ครับผม
วันนี้เราจะไปที่เถียงนาพี่จอนนี่ครับพี่จอนนี่กองปราบนะครับวันนี้
ครับผม
ไป ติดตั้งระบบเสียงร้านกาแฟครับที่
ใช่ครับ
พิบูลมังสาหารครับเราเดินทางไปต่อครับเดี๋ยวสักครู่คงถึงครับ
ครับผม
พี่บุญมีของฝากครับมีของฝากเยอะแยะมากมายครับ ว่าจะเป็น ซาลาเปานะครับ หรือว่าเป็นของดีนี่ก็ร้านก๋วยจั๊บครับข้างหน้าข้างหน้าร้านข้างหน้าครับ ก๋วยจั๊บอร่อยนะครับก๋วยจั๊บอร่อยที่พิบูลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับนี่กำลังจะถึงแถว ตัวอำเภอพิบูลครับตอนนี้กำลังเดินทางไปเรื่อยครับ ประมาณทุ่มนะครับทุ่มนิดๆนะครับตอนนี้น่าจะ ดึกจะเพราะว่าเราจะติดตั้งให้เสร็จคืนนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องเปิดร้านตอนเช้าอีก
ใช่ครับ
นะครับท่านที่ถูกหวยวันนี้ก็มาอุดหนุนนะครับ 16 กรกฎาคมนะครับบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับอัปเดตข้อมูลวันนี้ครับที่บรรยากาศช่วงค่ำๆที่พิบูลมังสาหารนะครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วตอนนี้ เชียงนาพี่จอนนี่นะครับ นี่ครับกำลัง มาถึงโอ้สาธุครับปู่ย่า นี่ครับ มาถึงเพิ่งมาถึงนะครับ เขากำลังทำอะไรกันครับตอนนี้ ครับ มาถึงแล้วเดี๋ยวเราลงไป ก่อนครับสักครู่นะครับ มาถึงแล้วเชียงนา ครับ สวัสดีครับวันนี้กับอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เรามาติดตั้งชุด เครื่องเสียงครับกับเสียงตามสายครับที่ นี่ครับ เถียงนาพี่จอนนี่ จวดนะครับ คอฟฟี่นะครับ กับอาจารย์ตองครับอาจารย์ตองจวดไหมนี่
จวดครับจวดครับ
นี่ครับ กำลังเดิน สายครับอาจารย์เอกกำลังติดตั้ง บรรยากาศวันที่16ครับ16กำลังติดตั้ง นะครับวันนี้ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับโอ้อากาศดีมากครับบรรยากาศสวยงามมากครับ ทุ่งนาพี่จอนนี่นะครับ กำลังติดตั้งระบบสายครับ ติดตั้งระบบสายนี่คือ ร้านอาหารตามสั่งครับนี่ติดตั้งตู้ลำโพงครับ เป็นเสียงตามสายครับตัวนี้เสียงตามสาย บรรยากาศก็ถือว่าสุดๆแล้วตัวนี้อากาศดีมากครับ ดึกนะครับตอนนี้ก็เกือบ 4-5 ทุ่มนะครับต้องมาติดกลางคืนเพราะกลางวันลูกค้าอยู่ที่ร้าน ก็จะเป็นร้านกาแฟของพี่จอนนี่แล้วก็ ที่ร้านเครื่องเสียงก็ลูกค้าจะเยอะหน่อยครับ กำลัง test ครับกำลัง test อากาศดีมากครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ตัวนี้โฮมสเตย์ครับ สู้สวยงามมากสวยงามมากครับ นี่ครับบรรยากาศ อ้อมกอดแห่งบ้านนาทุ่งนามือปราบครับ ครับสวยงามครับสวยงาม ได้รีวิวกลางคืนครับ นี่ครับนี่ เราไปดูข้างบนครับดูข้างบน นี่ครับนี่แค่ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็บรรยากาศโอ้สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูข้างบนครับเราดูข้างบนกันครับมามี ทางขึ้นดูครับ ถ้ามากลางวันนี้จะสวยครับ ชั้น2ครับที่ ชิมกาแฟ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ ทำด้วยไม้ไผ่ครับตัวนี้ ครับอ้อมกอดแห่งบ้านนาครับทุ่งนา ครับ ข้างบนวิวสวยครับวิวสวย บรรยากาศขนาดกลางคืนยังสวยขนาดนี้ครับ นี่ครับ กำลังติดตั้งระบบ แต่จะไม่เกินเที่ยงคืนน่าจะเสร็จนะครับ เก็บทางลงครับ เป็นตู้ลำโพงน่าจะ6 นิ้วครับ6 นิ้ว โพง6 นิ้วตัวนี้เป็นเสียง ตามสายครับ กำลังเดินระบบสายครับตอนนี้ อีกสักครู่คงเสร็จ โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย ครับเรามาที่ทีมงาน อาจารย์ต๋องแล้วก็อาจารย์เอกครับวันนี้เรามาแค่3 คนครับ ครับ ลืมเอาอะไรเอามานะครับลืมอะไรมาบันไดใช่ไหม
บันไดครับลืมบันไดครับ
นี่ครับ จวดไหมจวดไหม
จวดครับจวด
ทำ <laughs> ไมจวดเบาครับครับ อาจารย์เอกครับ อาจารย์เอกกำลังเดินสายครับช่วงนี้ออนทัวร์ <laughs> สายลำโพง <laughs> นี่ครับมาที่อุบลราชธานีก็แวะมาเที่ยวนะครับที่ร้าน ทุ่งนามือปราบครับ อ้อมกอดแห่งบ้านนานะครับทุ่งนามือปราบ กับพี่จอนนี่นะครับนี่ครับ ร้านอาหารตามสั่งครับมีเยอะ ครับหลากหลายเมนูอาหารอร่อยครับอร่อยที่อุบลราชธานีครับ ครับ มาถึงดินแดนแห่งนี้ อย่าลืมไปกราบไหว้ขอพรปู่ย่า พญานาคนะครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับสนาม ลานกว้างครับตอนนี้ บรรยากาศครับ นี่ครับกับอาจารย์โกตองกำลังเดินระบบสายน่าจะดึกครับวันนี้ น่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืน นี่ครับบรรยากาศทุ่งนามือปราบนะครับของฝากอุบลราชธานีนะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตทำงานต่อครับ พักดื่มน้ำครับอาจารย์เอกครับ นี่ครับ ต้องเสร็จคืนนี้นะครับเสร็จคืนนี้เพราะพรุ่งนี้ ที่ นี่ ลูกค้าพี่น้องมาเที่ยวชมเยอะครับจากทั่วประเทศนะครับ นี่ครับ พาชม บรรยากาศสวยงามจริงครับนี่ครับมานั่งจิบกาแฟนี่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับ นี่ครับ มาที่อุบลราชธานีก็ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย ไม่ร้องครับไม่ร้อง นี่ครับบรรยากาศ มาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะที่อุบลราชธานีก็ มาที่นี่เลยครับ เราอยากติดตั้งระบบเสียงต่อนะครับเดี๋ยวสักครู่เรา เริ่มมีเสียงดังแล้วตอนนี้ครับเริ่มมีเสียงแล้ว บรรยากาศ ครับตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้บรรยากาศก็ ยังเร่งงานต่อนะครับ ทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลนะครับนี่ครับอาจารย์เอกก็กำลังติดตั้ง อาจารย์ตองก็กำลังจับ บันไดครับ ติดต่อครับต่อสายเนาะ
ครับผม
นี่ครับบรรยากาศอ้อมกอดทุ่งนานะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอกเดินสายครับ on tour on tour ลำโพง8 นิ้ว เสียงชัดเจนครับตัวนี้ครับ บรรยากาศ สวยงามมากครับเกือบจะเที่ยงคืนครับตอนนี้ครับ อากาศดีมากครับอากาศดีมากครับสุดๆเลยครับ ถ้าหน้าหนาวนี่โอ้ยบอกแล้วตอนนี้สุดๆครับบรรยากาศริมทุ่งนาครับถ้าหน้าหนาวครับ ฝนตกปรอยๆอย่างนี้ครับ พี่น้องมาเที่ยวถือว่าเต็ม แน่นทุกวันครับแน่นทุกวัน ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับเสาร์อาทิตย์นี้ ยิ่งดึกยิ่ง อากาศเย็นครับ ฟังนี่เสร็จแล้วครับเนาะ
ครับผมเหลือแต่อะไร
ลายหยอดครับเนาะ
ครับ
เราไปดูอีกฝั่งครับฝั่งนี้ก็กำลังเดินครับเดี๋ยวไปเดินระบบสายฝั่งนี้ครับ ชุด control ก็เสร็จแล้วครับสายลำโพงก็จ้ำเข้าหมดทุกจุดแล้ว เหลือแต่เอาดอกเอาสายมาจ้ำอีกรอบครับจ้ำยอด แล้วก็เก็บระบบสายครับ ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ที่นั่งครับชิงช้านั่งเล่นครับนี่ นั่งอย่างนี้หันหน้าลงไปทุ่งนาครับได้บรรยากาศมาครับ มีกบมีเขียดครับโอ้บรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดนี่ครับ มีปลาด้วยครับตัวนี้มีปลาด้วย ถ้าเสร็จนี่บอกเลยว่าสวยตัวนี้สวยขนาดยัง เริ่มทำการทดลองครับเนี่ย บรรยากาศตรงนี้ ครับ ไฟสวยงามยามค่ำคืน ที่ร้านกาแฟครับโต๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะพามา ชมกันอีกรอบ นะครับสำหรับวันที่ทำการ เปิดใช้งานจริงนะครับ ครับลงไปข้างล่างก็โอ้บรรยากาศมืด ครับบรรยากาศมืดสงัด นี่ครับมีข้าวทุ่งไร่ทุ่งนา นี่มองไปก็สวยครับสวย นี่ตัวนี้ระบบเนี่ยที่จะเป็นโฮมสเตย์ครับโฮมสเตย์ ที่พักนะครับห้องพัก ถ้าได้มานอนนี่โอ้คุ้มสุดคุ้มเลยตัวนี้ โฮมสเตย์ น่าจะติดแอร์ทั้งหมดครับตัวนี้ติดแอร์ เดี๋ยวสักครู่ข้าวเขียวนี่โอ้ตัวนี้สุดๆครับนี่ ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนครับเดี๋ยวเรา พาชมกันอีกรอบครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว อัปเดตต่างๆแล้วเราจะอัพให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ กับทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ประมาณเกือบ เที่ยงคืนครึ่งกับตี 1ครับก็เสร็จภารกิจครับอาจารย์ตอง กับตู้ โรยครับ
ดู
อาจารย์ตองแล้วก็สับเบเกอร์ หรือมาสับเบรกเอายกมาก่อนยกมาก่อนยกมาก่อน ยกขึ้นรถก่อนครับนี่ครับ เฮียในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลครับ เดี๋ยวมาสับเบเกอร์ คืนนี้จะได้นอน ใกล้ๆนี่ครับ เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ก็ ส่งเครื่องแต่เช้าอีกครับพี่น้องภาคเหนือก็วันจันทร์อังคารเนาะอาจารย์เอกเนาะ
ครับผม
มืดอีกแล้ว <laughs> เกือบจะตี 1ครับตอนนี้
ครับผมทำโอทีเรียบร้อย
โอทีพอดีครับเที่ยงคืน ครึ่ง บรรยากาศนี่ครับ ดึกอีกหนึ่งวันนะครับ ทีมงานวันนี้พรุ่งนี้ก็รถบรรทุก6ล้อเตรียมส่งมอบอีกครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศ จะต้องเอาใส่หน้ารถได้ไหมเผื่อฝนตก
อะไรครับ
ใส่หลังเลยไหม
หลังนี้ครับ
เอาหลังครับหลังเอา เดินทางครับอีก50 กิโลครับถึงอุบล เมื่อ นี่ก็ประมาณเที่ยงคืน30เกือบจะตี 1ครับ เดี๋ยวไฟข้างบน ข้างบนต้องดับข้างบน เรียกครับเบเกอร์ล่างปะ ไฟบนนะ นี่ครับไฟข้างบน ต้องปิดไฟให้พี่เจนนี่เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวกำลังเตรียมมืดตึ๊บอีกแล้วครับ โอเค
ในออฟฟิศ
ออฟฟิศไม่ดับเพราะออฟฟิศมันเป็นไฟตู้โชว์ครับ ครับโอเคครับก็สรุป บรรยากาศวันนี้ครับอาจารย์ตองตายสูง OT อีกหนึ่งวันครับเราอยู่ที่ บ้านละเวเนาะ
บ้านเราเลย
อำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ เที่ยงคืนอีกหนึ่งวันครับวันนี้พรุ่งนี้ก็ส่ง 8x8 แล้วก็ 4x4 แต่เช้านะครับเอาสำหรับวันนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชมทีมงานนายฮ้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลจะไปที่ไหนกันต่อพี่น้องภาคเหนือสัปดาห์หน้าพบกันแน่นอนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ